คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนกลับมากันครับกับ 1,000 point นะครับผมกับเกมตีตุ่นนะก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะไป โอเคเริ่มที่5แล้วกันนะครับผมมาลุย ไม่ติดว่ะ กบหรือตัวนี้มันก็ไม่ติดเลยแหละ อุ้ยโอเค ไอ้นั่นติดอยู่ครับผม ไอ้หมาจิ้งจอกติดอยู่นะ เมื่อกี้เหมือนมีคนตีคอนทอเลยนะใครแม่งบ้าขนาดตีคอนทอวะ ตึงมือเกินทั้งนั้นอะ นี่ไงอ่ะซื้อมาผม300มาขอขึ้นเป็น10เลยแล้วกันนะครับ ไป อัศวินราชามี3ตัวนี่ไงมี3ตัวก็ต้องมีสักตัวแหละเอาจริงโอเคเรียบร้อยผมตอนนี้ขึ้นมาที่ 1,600 ได้แล้วนะครับ มามีไหมมีไหม โอเคอัศวินสวยตอนนี้ขึ้น 2,000 ละ มาลุยต่อลุยต่อ โอเคยังพอได้ครับนี่ไงไม่ตัวนึง โอเคแล้วอุ้ยได้ตัวเชี่ย 3,400 แล้วนะ นี่ว่าเอ้ยถ้างั้นต้องมีอีกอะผมว่าต้องมีอีกอะเอาจริง แต่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับผมที่จะเป็นตัวโบนัสตัวต่อไปนะ แต่ก็เริ่มนิ่งแล้วว่ะ เอางี้ผมจะมันไม่ให้เกิน 2,500 แล้วกันนะผมถ้าดูต่ำกว่านั้นจริงๆเนี่ยโอเคราชินีมาด้วยโอเคดีขึ้นมาเป็น 4,000 แล้วครับ โอเคไม่ต่ำกว่า4ไม่ต่ำกว่า 4,000 น่าทำได้อยู่ ลองดูก่อนดิ โอเคเหมือนจะไม่มาแล้วทุกคนงั้นคลิปนี้คงต้องจบไว้ประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้ได้มาที่ 4,000 นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วกันนะครับผมทุกคนในคลิปนี้นะงั้นวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมทุกคนในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับไป